ครับสวัสดีครับมาดู random เสี่ยงทายวันนี้กันนะครับในหัวข้อที่ว่าเขาคิดจะทำยังไงกับคุณต่อไปคลิปวิดีโอนี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าใครอ้างเป็นทีมงานผมอ้างเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะครับสมัยนี้คนแปลกๆเยอะแยะวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่ายและอย่าโอนเงินให้ใครนะทางผมจะไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆจากท่านทั้งสิ้นและจะไม่มีการติดต่อหาใครทั้งสิ้นนะครับเอาล่ะมาเข้าเรื่องการเสี่ยงทายทำนายทายทักวันนี้กันนะครับเราจะมาเสี่ยงทายกันด้วยไพ่ทาโร่สากลนะครับผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะเออ ไพ่ทาโร่สากลเป็นสิ่งที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางว่าเป็นการทำนายที่มีความแม่นยำสูงแต่อย่างไรก็แล้วแต่ทุกอย่างย่อมมีความคลาดเคลื่อนได้บ้างเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นรับฟังไว้ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดนะฟังไว้เป็นแนวทางฟังไว้เป็นกำลังใจหรือฟังไว้เป็นเพื่อความบันเทิงก็ได้เช่นกันนะครับ ดูได้ทุกราศีนะคลิปนี้ดูได้ทุกท่านดูได้ทุกราศี เป็นการเสี่ยงทายดูได้ทุกราศีและไม่มีวันหมดอายุเปิดมาเจอเมื่อไหร่ดูได้เมื่อนั้นเลยนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณผู้ชมนะครับวันนี้นะ เขาคิดจะทำยังไงต่อไปกับคุณคุณได้ไพ่ Strength มาน่ารักเลยไพ่สิงโตหญิงสาวกอดสิงโตเชื่องเชื่องใบนี้เขาคิดจะทำยังไงกับคุณเมื่อใบนี้ปรากฏเป็นใบแรกทำนายได้ในหลายแนวทางนะเอาแนวทางที่หนึ่งก่อนทีละอย่าง ถ้าเป็นฝั่งคุณเนี่ยคุณอาจจะมี power มีอำนาจมากกว่าเขาทำให้เขาต้องยอมสยบให้คุณอะไรแบบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเป็นใครก็แล้วแต่คุณจะดูมี power มีอำนาจวาสนาบารมีมากกว่าเขาต่อให้เขาเก่งมาจากไหนเขาก็จะยอมสยบให้คุณตามภาพแบบนี้เลยนะครับหรือในทางกลับกันถ้าเป็นฝั่งเขานะถ้าเป็นฝั่งเขาเขาเองเขาอาจจะกำลังคิดว่าช่วงเวลานี้จะทำสิ่งใดให้คุณพึงพอใจได้มากกว่านี้ได้บ้างเป็นไปได้ว่าบางคู่งอนกันอยู่หรือขัดใจกันเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องไม่เป็นเรื่องเช่นร้านอาหารที่ชอบไม่ตรงกันไอ้นี่อร่อยอันนี้ไม่อร่อยการเก็บข้าวของในบ้านการจัดวางของในบ้านเออจะฉันจะเก็บของไว้ตรงนี้เธอจะย้ายไปตรงอื่นอะไรแบบนี้เรื่องจุกจิกมากๆเล็กๆน้อยๆมากๆแต่ก็ระวังให้ดีเรื่องเล็กน้อยอาจบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ถ้าไม่คุยกันให้เรียบร้อยนะครับบางทีนะเออแม้แต่การเลือกเฟอร์นิเจอร์ชอบสีไม่เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยเออคุณไปคุยกันเองนะผมชี้นำไม่ได้แต่เอาเป็นว่าเขาพยายามจะหาวิธีทำอะไรบางอย่างให้คุณสบายใจมากขึ้นเอาอกเอาใจให้คุณสบายใจมากขึ้นและคำทำนายที่สามคือใบนี้สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาไม่ว่าจะมีปัญหาใดก็แล้วแต่ปัญหาเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายนะเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายและเพิ่มเติมได้อีกว่าใบนี้เป็นไพ่ประจำตัวของคุณราศีสิงห์หรือเดือนสิงหาคมเด่น คุณที่เกิดราศีสิงห์ที่ได้ดูคลิปนี้นะอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้หรือเป็นฝั่งเขาก็ได้ที่เป็นราศีสิงห์หรือกำลังข้องเกี่ยวใดๆกับคนราศีสิงห์อยู่ในช่วงนี้จะนำโชคดีมาให้คุณเดือนสิงหาคมก็เด่นนะครับใบนี้ทำนายได้หลายอย่างเรื่องธาตุเรื่องราศีไม่จำเป็นต้องล็อกสเปคดูได้ทุกธาตุทุกราศีเพียงแต่ว่าถ้าราศีไหนธาตุใดปรากฏขึ้นมาเป็นไปได้ว่าจะเป็นดวงของคุณมากยิ่งขึ้นประมาณนี้นะครับย้ำว่านี่คือการเสี่ยงทายดูได้ทุกราศีเอาละมาดูกันต่อสิ จะยังไงต่อไป <laughs> บางคนบางคู่เถียงกันเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะฉันอยากได้เก้าอี้ไม้เธออยากได้เก้าอี้เหล็กอะไรแบบเนี้ยเออทำนองเนี้ยเออ แต่เรื่องเล็กน้อยอาจจะบานปลายได้ถ้าไม่คุยกันดีๆเปิดใจคุยกันนะครับแล้วก็เออโอ้โหสบายใจได้ไม่ต้องแนะนำเยอะละสิบถ้วย ผมในฐานะผู้ทำนายผู้พยากรณ์ขอแนะนำสิ่งดีๆให้คุณเลยว่าไม่ว่าคุณจะเคยมีปัญหาจุกจิกกวนใจใดๆก็แล้วแต่สิบถ้วยออกมา Ten of Cups ไพ่ครอบครัวสุขสันต์คุณจะเข้ากันได้อย่างดีเป็นปีเป็นขลุ่ยงุ้งงิงมุงมิงต่อให้จะมีเรื่องกระทบกระทั่งกันบ้างในที่สุดพอตกค่ำตกเย็นคุณก็หันหน้าเข้ามาคุยกันคุยกันแบบไหนแล้วแต่สะดวกเลยนะเอออันนี้เราไม่ชี้นำนะครับแต่ละคนแต่ละคู่มีวิธีคุยกันใบนี้ครอบครัวสุขสันต์ตีความได้อย่างน้อยนะอย่างแรกครอบครัวโดยกำเนิดอ่ะพ่อแม่พี่น้องอะไรแบบนี้ก็ได้หรือครอบครัวที่คุณสร้างขึ้นก็ได้คือสามีภรรยาบุตรหลานแบบนี้หรือแม้แต่เพื่อนสนิทนะเพื่อนสนิทที่รักกันราวกับว่าเป็นคนในครอบครัวก็ได้แบบนี้นี่คือคำทำนายของคนที่มีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วแล้วคนโสดจะเป็นยังไงคนโสดช่วงเวลานี้จะมีใครบางคนที่อยากได้คุณเป็นครอบครัว คนโสดมีใครบางคนอยากได้คุณเป็นคู่ครองเออแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปกับคุณตามหัวข้อวันนี้เขาจะทำยังไงต่อไปสิบถ้วยนี้บ่งบอกชัดเจนว่าเขากำลังอยากได้คุณเป็นคู่ครองอยากได้คุณเป็นครอบครัวเขาจะหาวิธีการทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะใจคุณให้ได้อย่าลืม Strength เมื่อกี้ จะทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะใจคุณให้ได้ด้วยนะกรณีคนโสดนะครับส่วนคนมีคู่อยู่แล้วครอบครัวของคุณน่ารักมากอยู่แล้วรักกันยิ่งขึ้นเออมา ดูกันต่อยังไงต่อไป เออ คนโสดมีโอกาสได้คู่คนมีคู่จะรักกันยิ่งขึ้นไปอีกแล้วก็ โอ้อัศวินไม้เท้า คุณกับเขาจะมีโชคดีร่วมกันจากการทำกิจกรรมใดๆสักอย่างนะ Nine of Wands แบบนี้มาการพุ่งทะยานของความก้าวหน้าความคาดหวังใดๆที่มีโอกาสเกิดขึ้นจริงการลงมือทำไม่ใช่ฝันลมๆแล้งๆไม่ใช่จินตนาการในอากาศแต่เป็นการลงมือทำจริงๆลงมือทำร่วมกันมีโอกาสประสบความสำเร็จร่วมกันอะไรแบบนี้เออมาดีมาถูกทางนะครับคุณที่ดูคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่ random นี้เสี่ยงทายนี้บ่งบอกชัดเจนว่า คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จกับคู่ของคุณ ถ้าคุณมีคู่นะ ส่วนคนโสดทำนายได้อีกอย่างหนึ่งว่าคนที่จะจีบคุณคนที่รักคุณเขากำลังพยายามเข้าหาคุณแล้วกำลังใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะครับ ประมาณนี้มาดูกันต่อนะอ๋อแล้วคนธาตุไฟก็เด่นนะ ความเป็นธาตุไฟก็เด่น ส่วนสิบถ้วยเมื่อกี้เป็นธาตุน้ำก็เด่นธาตุน้ำธาตุไฟเด่นนะครับ ราศีสิงห์เด่นเดือนสิงหาคมเด่นเลขแปดเด่น แล้วก็เออ โอ้โหสิบเหรียญ ครอบครัวสุขสันต์ออกมาอีกใบหนึ่ง วันนี้มีทั้งสิบเหรียญสิบถ้วย คนนี้เอาจริงคนนี้เอาแน่เขาอยากได้คุณเป็นครอบครัวใจจะขาดแล้วมั้งช่วงเนี้ยคนคนนี้จะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้มีความสุขร่วมกับคุณมีการเติบโตไปด้วยกันแบบนี้สิบเหรียญสิบถ้วยไม่ได้ออกคู่กันบ่อยๆครอบครัวสุขสันต์ทั้งสองใบแถมสิบเหรียญยังเพิ่มอีกอย่างนะนอกจากครอบครัวสุขสันต์แล้วยังเพิ่มด้านการเงินที่ดีเข้ามาอีกด้วยเป็นไพ่มหาเศรษฐีใบนี้ไม่ได้หมายความว่าเสี่ยงทายหยิบได้ใบนี้แล้วจะรวยปุ๊บปั๊บไม่ใช่อันนั้นเวอร์เกินไปเราไม่ทำนายเวอร์แบบนั้นเราทำนายบนพื้นฐานความเป็นจริงว่าตำราสากลทำนายว่าเมื่อเสี่ยงทายได้สิบเหรียญไม่ว่าคุณจะไปหยิบไพ่เองหยิบไพ่ที่อื่นหรือมาดูคลิปผมแบบนี้ก็แล้วแต่การได้มาเห็นสิบเหรียญร่วมกันแบบนี้เป็นสัญญาณดีว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตประสบความสำเร็จเรื่องครอบครัวประสบความสำเร็จเรื่องคู่ครองคนโสดจะมีคนมารักมาชอบไปจีบใครก็สำเร็จอะไรแบบนี้และในด้านการเงินมีโอกาสที่จะเป็นการเงินก้าวหน้าการเงินพัฒนาคนที่เคยมีปัญหาการเงินเสี่ยงได้สิบเหรียญมีโอกาสคลี่คลายพบทางออกพบทางแก้ไขนะครับไม่ได้แปลว่าจะรวยปุบปับแต่ฐานะการเงินคุณจะมีความคล่องตัวมากขึ้นส่วนคนที่ฐานะปานกลางหรือฐานะดีอยู่แล้วคุณจะดียิ่งขึ้นไปอีกใบนี้แต่ที่แน่ๆย้ำเลยสิบเหรียญสิบถ้วยไม่ได้ออกคู่กันบ่อยๆเขาคนนี้เอาแน่คนนี้อยากจะมาครองคู่กับคุณอยากมาสานสัมพันธ์แน่นอนเขาคิดจะทำยังไงต่อไปกับคุณเขาเดินหน้าจีบคุณแน่นอนเดินหน้าเอาอกเอาใจคุณแน่นอน แล้วเขาจะตั้งใจทำได้ขนาดไหนเออดูสิ คนคนนี้จะมีน้ำอดน้ำทนตั้งใจทำต่อเนื่องไหมหรือจะมามาแล้วหายหายไหมเออ อดทนคนนี้เอาจริงเอ้ยสี่ไม้เท้า four of wands ขนลุกเลยจริงๆไพ่แต่งงานออกมาแล้วไพ่แต่งงานออกมาในบริบทนี้ถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วทำนายได้ว่าชีวิตคู่ของคุณจะราบรื่นเป็นส่วนใหญ่มีความสุขยิ่งขึ้นไปนะย้ำเลยทั้งสี่ไม้เท้าทั้งสิบถ้วยคนที่มีครอบครัวแล้วครอบครัวสุขสันต์มากมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปมีโอกาสเฉลิมฉลองมีโอกาสมีสิ่งดีงามเกิดขึ้นเรื่อยๆส่วนคุณคนโสดชัดเจนมากๆกับการเสี่ยงทายได้ใบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะการเสี่ยงทายได้ใบนี้ตำราสากลทำนายไว้ว่าสี่ไม้เท้าคือการเฉลิมฉลองทุกรูปแบบแม้แต่ซุ้มประตูวิวาหมายถึงคุณคนโสดมีโอกาสถูกจีบถูกขอแต่งงานมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์แบบนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่ากับหัวข้อนี้ที่ว่าเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป คนคนนี้จะเดินหน้าเดินเกมรุกเดินเข้าหาคุณเอาอกเอาใจคุณทำให้คุณรักให้คุณชอบให้ได้ เข้ามารักคุณอย่างจริงใจและคนนี้เอาจริง ไม่ทิ้งกันกลางทางแน่นอน คนคนนี้ตั้งใจจริง คาดหวังถึงการแต่งงานนะครับ อืมแต่ก็ต้องเป็นคนที่รู้จักกันแล้วจริง ๆ นะครับอ่าไม่นับรวมถ้าคุณไปชอบศิลปินดารานักร้องที่ไกลตัวอันนั้นไม่นับไม่ใช่นะ หรือถ้าเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนทักมาตีสนิทแบบนั้นไม่นับนะครับ ระวังโดนหลอกนะ คนคนนี้ต้องรู้จักคุณอยู่แล้วอ่าเนี่ยมาดูซิเป็นคนรู้จักแบบไหน รู้จักผ่านใครได้บ้าง เออ ต้องเป็นคนรู้จักอยู่แล้วเท่านั้น อ่า ราชาถ้วย รู้จักจากผู้ใหญ่แนะนำมา คนคนนี้รู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วจากผู้ใหญ่แนะนำมาเพียงแต่ว่ามีโอกาสที่จะยังไม่สนิทสนมกันมากสักเท่าไหร่ อาจจะยังดูดูกันอยู่มองมองกันอยู่ หรือแม้แต่รู้จักกันจากงานมงคลใด ๆ นะ รู้จักกันจากการไปงานมงคลใด ๆ แล้วรู้จักแล้วก็แล้วกันไม่ได้ติดต่อกันอีกแบบนี้ ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำภารกิจส่วนตัว แต่เขาเก็บคุณไปฝันตลอดเวลาว่าฉันรักคนนี้ฉันชอบคนนี้ประทับใจตั้งแต่แรกเห็น อยากพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยจังอะไรแบบนี้ ใบนี้นอกจากทำนายว่ารู้จักจากผู้ใหญ่แนะนำรู้จักจากงานมงคลแล้ว ยังทำนายเพิ่มเติมได้ด้วยว่า เขามองคุณดีมาก เขาชื่นชมคุณมากๆเลยนะครับ ในสายตาเขาและคนธาตุน้ำก็เด่น ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาหรือตัวคุณก็แล้วแต่ความเป็นธาตุน้ำเด่นมากรับไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อืมยังไงต่อไป คนคนนี้จะ action ยังไงต่อไป ย้ำนะว่าต้องเป็นคนรู้จักกันอยู่แล้ว รู้จักจริง ๆ ถ้าคนไม่รู้จักมาจีบระวังโดนหลอกนะครับ อย่าไปเชื่อใครง่าย ๆ นะ และอย่าโอนเงินให้ใครย้ำเสมอ เออนะ แล้วก็ โอ้โห The Hierophant ไพ่พระออกมา The Hierophant ไม่ธรรมดานะครับ ใบนี้ ตีความได้หลายอย่างตำราสากลว่าไว้ความเป็นไพ่พระอย่างแรกเลยคือคุณเป็นช่วงดวงดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดี ใช้ชีวิตตามปกติได้เลย ไม่ต้องหวาดหวั่นหวั่นไหวสิ่งใด ๆ หากมีสิ่งใดมากระทบใจขอให้เชื่อมั่นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่ข้างคุณ ปัญหาต่างๆ จะคลี่คลายไปเองอย่าลืม Strength ใบแรก ปัญหาต่างๆ มีโอกาสคลี่คลายเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายทุกอย่างเอาอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่นี่คือความหมายที่หนึ่งความหมายที่สองทำบุญแล้วดีทำกุศลแล้วดีทำบุญขึ้น การทำบุญทำกุศลไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะไม่ต้องใช้ทรัพย์สินมากมาย ขอเพียงจิตใจดีไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วในเบื้องต้น หรือถ้าคุณจะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานทำสมาธิสวดมนต์ไหว้พระใดๆเพิ่มเติมก็ได้ และไม่จำเป็นต้องไปทำที่วัดทำที่ใดก็ได้อิริยาบถใดก็ได้นะครับทำใจให้สงบเป็นสมาธิในทางความเชื่อนะจิตวิญญาณคุณจะมีพลังกล้าแกร่งมากขึ้น ส่วนในทางวิทยาศาสตร์เขาก็พิสูจน์กันได้แล้วว่าการทำสมาธิมีประโยชน์ต่อจิตใจและร่างกายต่อสมองต่อหัวใจใดๆก็แล้วแต่ลองไปศึกษาดูได้นะครับเราทำนายบนพื้นฐานความเป็นจริงเออวิทยาศาสตร์ก็มา นะความเชื่อก็มีวิทยาศาสตร์ก็มาแน่นอนเพราะดวงชะตาไม่ใช่ทุกสิ่งของชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงองค์ประกอบส่วนที่เหลืออยู่ที่คุณปฏิบัติและเพิ่มเติมให้อีก The Hierophant เนี่ยเป็นไพ่แต่งงานได้ด้วยนะครับนะ The Hierophant ไพ่พระนี่วันนี้มีทั้งสี่ไม้เท้าทั้ง Hierophant แล้วก็สิบเหรียญสิบถ้วยโอ้โหสารพัดครอบครัวสารพัดแต่งงาน ไพ่ที่เป็นเนื้อหาที่ดีของการแต่งงานครองคู่ออกมาหลายใบขนาดนี้ทำนายเป็นอย่างอื่นไม่ได้คุณคนโสดคุณถูกจีบแน่นอนคุณมีคนมารักมาชอบแน่นอนมีโอกาสได้แฟนกับเขาแน่นอนอย่างเร็ว สองสาม เดือนนี้อย่างช้าภายในปีนี้หรือก้ำกึ่งช่วงปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นต้นไปนะครับส่วนคนมีคู่แล้วจะรักกันยิ่งขึ้นครอบครัวสุขสันต์อบอุ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีอยู่รอดปลอดภัยแน่นอนอ้าวมาดูกันต่อ แล้วยังไงต่อไปเออยังไงต่อไป เขาคิดจะทำยังไงกับคุณต่อไปอืม มาจีบแน่ๆมารักมาชอบแน่ๆอยากได้คุณเป็นคู่ครองแน่ๆส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วก็มีความสุขดีนะครับย้ำนะ คนเรามีหลายสถานะดวงชะตาก็เป็นเรื่องหนึ่งจะได้ผลแตกต่างกันไปตามแต่ละบริบทชีวิตของแต่ละท่านคำทำนายไม่สามารถตรงกับทุกท่าน ฟังไว้เป็นแนวทางอ่าโอ้โห justice จะได้ความยุติธรรมกับชีวิตตีความได้หลายอย่างถ้าเอาด้านทั่วไปการงานการเงินชีวิตส่วนตัวหมายความว่าที่ผ่านมาถ้าคุณไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมสักเท่าไหร่นักโดนเอาเปรียบอยู่เรื่อยอะไรแบบนี้จากนี้ไปคุณจะได้รับความยุติธรรมมากขึ้นโดยอัตโนมัติโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยความเชื่อโดยอะไรก็แล้วแต่คนที่เคยเอาเปรียบคุณจะพ้นออกไปจากชีวิตแบบงงๆอยู่ดีๆก็หายไปอะไรแบบนี้จะไม่มีใครมาทำอันตรายกับคุณอีกนะครับหรือถ้าใครมีปัญหาขัดแย้งกับใครอยู่ก็จะไกล่เกลี่ยตกลงกันได้แบบนี้และไพ่ Justice ยังเป็นตัวแทนของคนราศีตุลคุณมีโอกาสเกี่ยวข้องกับความเป็นราศีตุลอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือคนที่เกี่ยวข้องอยู่เป็นคนราศีตุลก็แล้วแต่โดดเด่นมากเดือนตุลาคมก็เด่นนะครับอ่า แล้วยังไงต่อไปขอใบสรุปหนึ่งใบนะครับกับ Random วันนี้เขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปเขาคิดจะทำยังไงกับคุณต่อไป ขอให้ไพ่บอกทีนะครับ โอ้โหยินดีด้วยรับด้วยคนโชคดีไปด้วยกันสามถ้วย Three of Cups ผู้คนเฉลิมฉลองชัยโยโห่ร้องชูถ้วยยินดีขนาดนี้ประสานเสียงยินดีกันขนาดนี้ทำนายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ตำราสากลว่าไว้เมื่อใดที่การเสี่ยงทายใดๆปรากฏไพ่สามถ้วยนั่นคือความเฉลิมฉลองยินดีกำลังเกิด คนโสดมีโอกาสแจ้งเกิดทั้งด้านการงานเรื่องส่วนตัวมีโอกาสมีคนมาจีบมีโอกาสมีคู่มีโอกาสมีแฟนคนที่คบคบกันอยู่ความสัมพันธ์จะพัฒนาดียิ่งขึ้นคนที่เป็นแฟนกันแล้วมีโอกาสวางแผนแต่งงานขอแต่งงานกันอะไรแบบนี้นะไม่ว่าจะขอตรงๆต่อหน้าหรือทำเซอร์ไพรส์ก็แล้วแต่ส่วนคนที่มีครอบครัวครอบครัวคุณจะมีแต่ความสุขความเจริญมีแต่เรื่องน่ายินดีเป็นส่วนใหญ่ทำนายให้อย่างนี้ตามหน้าไพ่ส่วนเหตุการณ์จริงจะเป็นอย่างไรอยู่ที่บริบทชีวิตของแต่ละท่านและการนำไปปฏิบัตินะครับขออวยพรให้โชคดีมีชัยทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ